นาย UNEED ภูมิใจเสนอ The Walking Dead Dead City ภาคแยกของ The Walking Dead เรื่องราวของแม็กกี้กับนีแกน ที่พวกเขาต่างต้องเผชิญหน้ากับฝูงซอมบี้ในนิวยอร์ก จากเมืองที่ไม่เคยหลับไหล กลับกลายเป็นเมืองที่ตายลงไปอย่างน่าสะพรึงกลัว และเท่านั้นยังไม่พอภายในเกาะแห่งนี้ มันก็ยังมีกลุ่มมนุษย์ที่สุดแสนอันตรายที่คอยออกตามไล่ล่าพวกเขา จนกว่าว่ามันจะมีใครตายกันไปข้างหนึ่ง ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังที่จินนี่ตัดสินใจคลานหนีกลับขึ้นมาที่ด้านบน แต่พอขึ้นมาได้ เธอกลับเลือกที่ยิงพลุไฟขึ้นท้องฟ้า เพื่อหวังส่งสัญญาณให้ทางด้านนีแกนออกมาพบเธอ ในจุดที่เธอนั้นรออยู่ เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ หก หลังที่นีแกนเห็นพลุไฟยิงขึ้นเหนือท้องฟ้า นีแกนจึงตัดสินใจที่จะออกจากรถบัสก่อนที่เดินออกมาพร้อมกับผู้ตะโกนเรียกชื่อของแม็กกี้ แต่ทว่าคนที่เดินออกมานั้นกลับเป็นทางด้านจินนี่ เด็กสาวที่นีแกนนั้นก็รักและก็เป็นห่วงเธอไม่ต่างกับลูกแท้ๆก่อนที่ด้านแม็กกี้นั้นเธอจะรีบวิ่งตามแสงนี้มา ซึ่งพอเห็นแบบนี้นีแกนเขาก็เลยพูดถามกับแม็กกี้ไปว่าคุณก็รู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า ซึ่งทางด้านนีแกนเขาก็ได้พูดบอกกับจินนี่ว่าเธออยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก เพราะฉันก็ไม่สามารถปกป้องเธอพร้อมกับช่วยแม็กกี้ที่ตามหาลูกในเวลาเดียวกันได้ และในสิ่งที่ฉันคิดเอาไว้มันก็ไม่ใช่แบบนี้ เพราะฉันเดินทางมาที่นี่ก็เพื่อช่วยทางด้านเฮอร์เชลลูกชายของแม็กกี้ และสิ่งที่ฉันหวังเอาไว้นั่นก็คือเธอต้องปลอดภัยในสถานที่ที่ฉันนั้นส่งเธอไป ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นทางด้านเจ้าหน้าที่เพอร์ลี่เขาก็เลยพูดบอกกับนีแกนว่าเรื่องนี้ฉันน่าจะพอช่วยคุณได้นะ ฉันก็สามารถพาเธอไปยังสถานที่ที่นายต้องการได้ ซึ่งก็แน่นอนล่ะที่จินนี่เธอก็ไม่อยากอยู่ห่างนีแกน เธอจึงรีบวิ่งเข้ามาโผกอดทางด้านนีแกน เพื่อขอร้องให้ตัวของนีแกนนั้นอย่าไล่เธอให้ไปไหนอีก และในขณะเดียวกันนั่นเอง จินนี่เธอก็ทำการเซอร์ไพรส์ทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยคำพูดแรกที่เธอนั้นยอมพูดกับทางด้านนีแกน ในช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมาว่าฉันก็ต้องการคุณ แต่จู่ๆนีแกนเขากลับพูดตอบกลับจินนี่ไปว่าฉันนี่แหละที่เป็นคนฆ่าพ่อของเธอและเหตุการณ์ปล้นในครั้งนั้นฉันก็ได้ฆ่าผู้ชายจนตายไปห้าคน ซึ่งหนึ่งในนั้นเขาก็เป็นพ่อของเธอ และทั้งหมดนั่นแหละก็เป็นเหตุผลที่ฉันตามเธอกลับไปที่ฟาร์ม และการที่ฉันนั้นรับเธอมาดูแล เพราะฉันก็รู้ว่าเธอก็ไม่เหลือใครอีกแล้ว และนั่นล่ะมันก็คือเหตุผลที่แท้จริง ซึ่งพอได้ยินแบบนี้จินนี่เธอก็ถึงกับอึ้งและก็วิ่งหนีทางด้านนีแกนออกไปทันทีและหลังที่เพอร์ลี่พาจินนี่ทำการข้ามแม่น้ำฮัดสันเดินทางมาอีกฟากหนึ่งที่สำเร็จแล้วเช้าวันต่อมาแม็กกี้เธอก็พูดบอกกับนีแกนไปว่าสิ่งที่คุณพูดไปเมื่อคืนนั้นฉันก็รู้ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเลยก่อนที่เขาทั้งคู่จะใช้ช่วงเวลานี้พูดคุยกันว่าสมัยที่เรายังเป็นเด็กพวกเราทุกคนต่างก็มีความฝันที่อยากจะเดินทางไปที่นิวยอร์กเพื่อไปทำการช้อปปิ้งหรือเลือกซื้อของเล่นที่เราอยากจะได้และทันใดนั้นพอแม็กกี้กับนีแกนเห็นรถของด้านโคแอดขับผ่านพวกเขาไปพวกเขาก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปที่ด้านบนชั้นดาดฟ้าของตึกนี้เพื่อทำการดูเส้นทางที่ทางด้านรถคันนั้นขับมุ่งหน้าไปและหลังที่พวกทั้งคู่ตามควันไฟจนเข้ามาที่ด้านในตึกตึกหนึ่งซึ่งในระหว่างนี้ทางด้านนีแกนเขาก็พูดถามกับแม็กกี้ว่าตอนที่เธออยู่กับจินนี่ในท่อระบายน้ำนั้น เธอคิดว่าจินนี่ที่เดินทางมาที่นี่เพื่ออยากจะพูดหรือบอกอะไรฉันหรือเปล่าแต่ในขณะเดียวกันนั่นเองทางด้านแม็กกี้ เธอก็กลับมีท่าทีที่ร้อนรนก่อนที่ใช้มีดที่เธอถืออยู่นั้นพยายามจู่โจมทางด้านนีแกนซึ่งก็แน่นอนละที่นีแกนเขาจะอัดเธอกลับก่อนที่รีบวิ่งหนีออกมาอีกฝั่งหนึ่งของตึกที่มันก็เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ที่อยู่ด้านล่างแต่แม็กกี้เธอก็ยังไม่ยอมหยุดตามทางด้านนีแกนมาพร้อมกับพยายามใช้มีดเพื่อหวังจะทำการจับกุมตัวเขาซึ่งไม่ว่าทางด้านนีแกนเขาจะพยายามพูดสั่งให้เธอหยุดยังไงแต่มันก็ดูกับว่าแม็กกี้ในตอนนี้เธอก็จะหน้ามืดตามัวก่อนที่ทำการปักมีดลงไปที่บริเวณหัวไหล่ของนีแกน จึงทำให้เขาก็ไม่มีทางเลือกจนต้องตัดสินใจถีบแม็กกี้จนตัวของเธอนั้นก็ร่วงตกไปที่ด้านล่างและหลังที่เขารีบกระโดดตามเธอลงมาพร้อมกับใช้มีดของแม็กกี้จ่อไปที่คอของเธอเพื่อทำให้เธอนั้นยอมวางมีดลง และพอเธอยอมทิ้งอาวุธทางด้านนีแกนเขาก็พูดบอกกับเธอไปว่าโคแอดมันก็แค่จับลูกของคุณแต่มันก็ไม่เคยเอาเสบียงหรือขโมยของจากคุณไปใช่ไหมและฉันก็เริ่มสงสัยว่าตอนนี้คุณก็กำลังปิดบังหรือพยายามแต่งเรื่องอะไรขึ้นมาและตอนนี้ฉันก็รู้สึกเหมือนกับว่าการที่คุณพาฉันมาที่นี่ก็เพื่อพาฉันมาแลกตัวกับทางด้านเฮอร์เชลลูกชายของคุณและทันทีนีแกนพูดจบกลุ่มของโคแอดพวกมันก็ยกพวกเข้ามาแม็กกี้เธอใช้จังหวะนี้จับตัวทางด้านนีแกนเอาไว้ แล้วพอทางด้านนีแกนถูกจับเข้ามาที่ด้านในรถจึงทำให้เขาก็ได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วทางด้านโคแอดก็กะหวังใช้แม็กกี้นั้นเป็นนกต่อหลอยทางด้านนีแกนแค้นเก่าของเขาเดินทางมาที่เกาะแห่งนี้เพื่อมาทำการแลกตัวกับเฮอร์เชลลูกชายของเธอ และหลังที่โคแอดพาพวกเขาเดินมาที่เซฟเก่าของธนาคารร้างแห่งหนึ่งในจังหวะที่เขาก็กำลังเดินไปรับตัวเฮอร์เชล ทางด้านนีแกนเขาก็เลยพูดบอกกับแม็กกี้ไปว่าถ้าหากฉันไม่อยู่แล้วฉันก็อยากให้เธอช่วยดูแลจินนี่แทนฉัน และทันทีที่แม็กกี้ได้เห็นหน้าของเฮอร์เชลว่าเขาก็ยังปลอดภัยดี หลังจากนั้นพวกทั้งคู่ต่างต้องแลกเปลี่ยนสิ่งที่แต่ละฝ่ายนั้นอยากได้จึงทำให้นีแกนเขาก็เลยต้องยอมเดินตามลูกน้องโคแอดเข้าไปที่ด้านในเพื่อหวังให้เฮอร์เชลนั้น เดินกลับออกมาอย่างปลอดภัยส่วนตอนนี้ทางด้านเจ้าที่เพอร์ลี่ หลังที่เขาขับรถพาจินนี่มาส่งที่ชุมชนที่เพื่อนของแม็กกี้อยู่หลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจที่ขับรถมุ่งหน้ามาที่นิวบาบิลอนก่อนที่พูดบอกกับทุกคนที่เขารู้จัก ว่าคนชั่วอย่างนีแกนที่เราก็กำลังออกหมายจับและตามล่าตัวเขาอยู่นั้นตอนนี้เขาก็ได้ตายแล้วแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าสาวผู้ที่มีอำนาจของเมืองเมืองนี้เธอก็จะไม่เชื่อในสิ่งที่เจ้าหน้าที่เพอร์ลี่นั้นพูดบอกแต่อย่างใดก่อนที่เธอนั้นจะพูดบอกกับเพอร์ลี่อีกว่าฉันก็อยากให้คุณเล่าเรื่องราวที่ก่อก่อนนั้นมาให้ฉันฟังอีกสักรอบหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของมีเทนและหลังที่แม็กกี้ได้ตัวเฮอร์เชลกลับมาที่ด้านนอกได้อย่างปลอดภัยแล้วแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าเรื่องทุกอย่างที่เฮอร์เชลนั้นอัดอั้นเขาก็ได้ระเบิดมันออกมาพร้อมพูดบอกกับแม็กกี้ไปว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาแม่ก็มองข้ามผมมาโดยตลอดและแม่ก็ไม่เคยพูดถามผมด้วยซ้ำว่าผมชอบหรือผมต้องการอะไรบ้างและภาพก็ตัดกลับมาที่กลางดึกของคืนวันดีกว่านี้เองหลังที่โคแอดกับนีแกนมีเวลาได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองโคแอดเขาก็ได้พูดถึงเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับนีแกนและก็ลูซิลที่ก่อนหน้านี้เขาก็คอยตวัดหวดผู้คนไปทั่ว และเขาก็ยังบอกอีกว่าฉันก็รู้ดีว่านายเองก็ยังโกรธแค้นฉัน เรื่องที่ฉันได้ทำลงไปกับเด็กผู้หญิงคนนั้น ทั้งๆที่ตัวของนายก็พยายามขอร้องฉันว่าอย่าทำ และพอฉันไม่ทำตามฉันก็เลยกลายเป็นภัยคุกคามสำหรับนายส่วนตอนนี้ทางด้านแม็กกี้หลังที่เธอพาเฮอร์เชลกลับเข้ามาที่ด้านในชุมชนเธอก็เลยตัดสินใจที่จะเอาไดโนเสาร์ของจินนี่ที่เธอนั้นเก็บได้เอามาวางไว้กับเธอบนเตียงนอน ก่อนที่เดินเข้ามาพร้อมกับพูดคุยกับลูกชายของเธอส่วนทางด้านโคแอดหลังที่เขาพานีแกนเข้าไปที่ด้านในตึกตึกหนึ่งพร้อมกับพูดบอกกับนีแกนว่าตอนนี้เหมือนก็มีใครบางคน ที่มีอำนาจในเกาะแห่งนี้ที่กำลังต้องการเจอนายเพราะถ้าหากเธอเป็นตัวแม่ฉันก็ว่านายก็น่าจะเป็นตัวพ่อของที่นี่และหลังที่โคแอดพานีแกนเข้ามาหาสาวที่เป็นผู้นำของเกาะแห่งนี้ก่อนที่ตัวของเธอนั้นจะยื่นตราของตำรวจที่เธอยึดได้มาจากเพอร์ลี่พร้อมกับพูดบอกกับนีแกนไป ว่าสิ่งที่ฉันกลัวก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่พวกนี้หรอกแต่มันกลับเป็นกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังของพวกตำรวจพวกนี้ต่างหากเพราะถ้าหากตอนนี้พวกเขาต่างก็รู้แล้วว่าที่เกาะแห่งนี้มันก็มีทรัพยากรที่พวกเขานั้นต้องการจึงทำให้ฉันคิดว่าอีกไม่นานเกินรอพวกเขาก็จะมาตามหามันไม่ต่างกับฝูงไฮยีน่าที่มันก็กำลังโหยหิวและที่ฉันต้องการตัวของนาย เพราะฉันก็ได้ยินชื่อเสียงคุณมานานเพราะถ้าหากพวกเราช่วยกันเราก็จะแข็งแกร่งและอำนาจมันก็จะตกเป็นของคุณอีกครั้งพร้อมกับทำการยื่นลูกกุญแจเพื่อให้นีแกนนั้นไขเปิดดูอะไรบางอย่างและพอเขาไขเปิดมันออกดู เขากลับพบว่าสิ่งที่อยู่ด้านในกล่องใบนี้มันก็คือนิ้วก้อยที่เท้าของด้านเฮอร์เชล และเธอก็ยังพูดบอกกับนีแกนอีกว่าเด็กหนุ่มคนนั้นเขาก็โกรธแค้นในสิ่งที่นายทำกับพ่อของเขามาและคำพูดที่ฉันได้ยินจากเขานั้นนั่นก็คือมีแค่ครั้งเดียวที่เขาก็รู้สึกปลอดภัย นั่นก็คือตอนที่เขาอยู่กับฉันบนเกาะแห่งนี้แต่ถึงแม้ว่าฉันจะยอมปล่อยตัวของเขาไป แต่ฉันก็อยากจะเก็บของที่ระลึกเอาไว้ดูต่างหน้าเพราะถ้าหากคุณไม่ยอมทำตามในสิ่งที่ฉันพูดสั่งแล้วล่ะก็ฉันก็สามารถกลับไปหาเด็กหนุ่มคนนั้นได้ตลอดเวลาและหลังที่เธอพูดขู่ทางด้านนีแกนเสร็จเธอก็พูดบอกกับนีแกนว่าฉันก็คิดว่าเวลาที่เหลือต่อจากนี้พวกเราก็มีเรื่องที่ต้องคุยและก็ต้องวางแผนกัน เพื่อเตรียมตัวกระศึกใหม่ที่มันก็กำลังจะมาถึง และตอนที่หกตอนสุดท้าย The Walking Dead Dead City ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบซีรีส์เรื่องนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง uneed ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ